สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ในวันนี้ รายการรักลูกให้ถูกทาง อัญเชิญพระบรมราโชวาทองค์ที่ตรัสถึงเรื่องของการเลี้ยงลูกถึงการสั่งสอนลูกอบรมลูกให้ทำตั้งแต่เด็กเล็กๆเลย ถึงจะได้ผลวันนี้ผู้ที่จะพูดเรื่องนี้คือดร.อรสุดาเจริญรัตน์นะคะอาจารย์เป็นผู้ช่วยเลขาธิการโครงการพระดาบสในจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแล้วก็ได้เป็นบรรณาธิการของหนังสือที่รวบรวมพระบรมราโชวาทสำหรับปวงชนชาวไทย มาหลายเรื่องทีเดียว ในหนังสือนั้นชื่อคำพ่อสอนค่ะ
สิ่งสำคัญที่พระราชทานไว้ในคำพ่อสอนก็คือเรื่องของการสอนเด็กตั้งแต่เล็กๆนะคะ บางทีพ่อแม่อาจจะมองว่าเด็กยังเล็กเกินไป ยังเพิ่งเริ่มหัดพูด ในพระบรมราโชวาทพระราชทานไว้ว่าผู้ที่ใช้เหตุผลและได้รับการอบรม คือได้รับฟังและฝึกฝนสมองของตนตั้งแต่ยังเยาว์ และเรื่องสำคัญที่ควรจะได้อบรมสั่งสอนก็คือเรื่องของความมีเหตุผล เรื่องของความคิดริเริ่ม เรื่องของความมีเหตุผลนั้นรับสั่งว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะถ้าไม่ได้สั่งสอนหรืออบรมโดยมองว่าเด็กเกินไปนั้น ก็จะทำให้เสียโอกาสปล่อยเวลาให้ผ่านเลยไป เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านย้ำว่าเพราะเขาเป็นมนุษย์ มนุษย์เนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ในทุกช่วงวัย เพราะฉะนั้นพ่อแม่ต้องสอน ต้องค่อยๆอบรมตั้งแต่เด็กค่ะ อันนี้ก็เป็นพระบรมราโชวาทที่ได้พระราชทานไว้เมื่อพุทธศักราช 2516 ท่านได้สรุปความในพระบรมราโชวาทองค์นี้ว่าถ้าเราอบรมเด็กตั้งแต่เล็ก เรื่องของเหตุผลความมีความคิดริเริ่มต่อไปเด็กนั้นจะเป็นเด็กดี เป็นคนดีต่อไปของสังคมค่ะ
นี่ก็เป็นเครื่องเตือนใจนะคะว่าคุณพ่อคุณแม่อย่าคอยเลยนะคะที่จะสอนลูกตอนที่เขาฟังรู้เรื่องแล้วที่เราคิดว่าเขารู้เรื่อง เรื่องสื่อต่างๆที่จะใช้ในการสอนเด็กเล็กๆมากมายถ้าพ่อแม่ไม่ทราบว่าจะสอนเรื่องอะไร เราทำอะไรที่เราตัดสินใจ เราก็พูดออกมาเป็นเสียงให้เขาได้ยินก็ได้ว่าก่อนทำอะไรก็ต้องคิด อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าเราใช้หนังสือก็จะมีเรื่องราวมากมายที่เด็กจะติดตามได้อย่างสนุกสนานและเพลิดเพลินแล้วก็เป็นเรื่องสอนแล้วเป็นเรื่องที่ ออกแบบมาสำหรับเด็กเล็กๆด้วยค่ะพบกันใหม่คราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ